ตอนเพื่อนๆไม่ชอบรถสีนี้ วันนี้มีเรียนตอน8:30นี่นี่ยูยู ไปโรงเรียนกับเราไหม ไปสิ ไปสิ งั้นเดี๋ยวชวนบีด้วยนะ บีจ้า ไปโรงเรียนกับเราไหม ไปไงอะ ขับรถไปสิ งั้นไป ขี้เกียจเดิน ขึ้นรถกันเลย รถของเธอสีชมพูเนี่ยเหรอ ใช่แล้ว แม่ฉันซื้อให้น่ะ จับดีๆนะ เพราะฉันน่ะชอบซิ่ง วันนี้มีเรียนตอน8:30ด้วย เดี๋ยวจะไปไม่ทัน ไม่ทันอะไร โรงเรียนอยู่ข้างหน้า ฉันว่าฉันไม่ชอบรถสีนี้เลย ไม่ชอบสีชมพูเหรอ งั้นเดี๋ยวจัดให้ เธอจะไปไหนเนี่ย จะถึงโรงเรียนอยู่แล้ว ก็เธอไม่ชอบสีรถ ก็เอารถไปเปลี่ยนสีซะเลยสิ หา ทำตอนนี้เลยเนี่ยนะ แต่เราจะไปโรงเรียนไม่ทันเอาหรือเปล่า ถ้าเธอช่วยกันเลือกสี แทนที่จะมาบ่น ป่านนี้ก็เสร็จไปนานแล้ว อ่ะ ตกลงจะเอาสีอะไร โห มีสีให้เลือกเยอะจัง สีอะไรดีนะ เหลืองก็สวย ส้มก็ดี เขียวไม่เอาอะ มันดูแก่ไป สีดำยังกับพวกยากุซ่า สีน้ำเงินก็เหมือนพี่ข้างบ้าน ตอนนี้พวกเธอเรื่องมากแล้วนะ ไม่ใช่เรื่องสีรถ เป็นเรื่องของพวกเธอแล้ว งั้นเราสองคนเลือกสีเหลือง โอเค ง่ายๆแค่เนี้ย จัดไป
ขอบคุณที่ใช้บริการครับคุณลูกค้า เดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณพี่เหมือนกันค่ะ สีเหลืองอย่างแจ่มเลย จะ8:30แล้ว พวกเราต้องรีบแล้วนะ จับแน่นๆล่ะ ฉันจะซิ่งไปแล้ว หวังว่าจะทันนะ นี่ไงโรงเรียนอยู่ด้านหน้า เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย ไม่ต้องบอกฉันก็เลี้ยวอยู่แล้วล่ะจ้า เหินฟ้าไปจอดตรงนี้เลยแล้วกัน เกือบคว่ำแต่กลับมาได้ ไม่ต้องมัวโม้อยู่หรอก เข้าห้องเรียนกันดีกว่า นั่นสิ นั่นสิ เดี๋ยวอาจารย์มาจะยุ่งกันใหญ่ ไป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  งั้นพวกเธอก็รีบลงมาสิ วันนี้อาจารย์มีสอบย่อยด้วยนะ งั้นพวกเราก็รีบวิ่งกันไปเลย ดูสิ คนอื่นเข้าห้องเรียนไปหมดแล้ว เหลือแค่พวกเรา3คนเท่านั้นเอง ก็เพราะใครเล่า มัวแต่เอารถไปเปลี่ยนสี ก็พวกเธอดันบอกว่าไม่ชอบสีชมพูอ่ะ แล้วอาจารย์จะเข้าห้องหรือยังเนี่ย อุ๊ย อาจารย์ยังไม่มา รอดไป ไปพวกเรา รีบไปนั่งที่กัน
อรุณสวัสดิ์ พวกเธอนี่มาซะสายเลยนะ
มาสายแต่ก็มาทันเวลาอย่า อันนี้ที่นั่งฉัน พวกเธอไปนั่งด้านหลังนะ ไว้วันหลังฉันจะรับพวกเธอมาโรงเรียนอีก แล้วคิดไว้เลยนะ ว่าอยากนั่งรถสีอะไร